ร้านนกแก้วนะคะ888นกแก้วเคนแม็กสปาแอนด์บิวตี้วันนี้สวัสดีค่ะคุณหมอนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องคิ้ว อันนี้คิ้วคุณหมอนะคะ คือคุณหมอไปทำแบบถาวรมานานมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะทำมาหลายปีแล้วค่ะ
นานมากแล้ว บอกกันนะคือเกิดเรื่องกันคุณหมอเนี่ยเป็นลูกค้าสปานะคะ ที่ร้านสปาแขนสปาขาอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ทีนี้ โน้ตแว็กหน้าคุณหมอแล้วนะคือขัดหน้าก็เห็นคิ้วคุณหมอเนี่ยเป็นเส้นขอดูรูปเก่าหน่อยค่ะนิดนึงนะคะพี่ติ๊กจ๋าขอดูรูปเก่านิดนึงค่ะ สักครู่นะคะ ขอโทษนะคะคุณหมอเนี่ยคิ้วมันเป็นแบบนี้นะคะ สั้น สั้นเป็นสระอี แล้วข้างในคิ้วตรงนี้มันจะเป็นเส้นดำๆเหมือนรอยเคยสักถาวรมาก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่มันจะเบลอๆสั้นๆ ซึ่งตรงนี้ถ้าคุยกันเรื่องโหงวเฮ้งแล้วเนี่ยหนึ่งคิ้วตก จริงไหมคะ
ใช่
สองก็คือมันสั้นจนเกินไปถ้าทำให้เราหน้าสั้นหน้าป้อม
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งคือเหมือน จะได้อะไรสักอย่าง หรือจะหวังอะไรสักอย่างแล้วมันไม่เป็นดังที่คิด
ค่ะ
มันจริงไหมคะ
จริงค่ะ
จริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณหมอว่าโอ้ยถ้าทำแล้วมันแบบเลื่อนตำแหน่งได้อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็จะทำอยู่หรอกแล้วคุณหมอลองทำรู้ไหมแล้วเลื่อนได้จริงไหมคะตอนนี้
ก็ดีค่ะโชคดีค่ะ
โชคดีดีขึ้นเนาะตำแหน่งงานก็ได้เลื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วทีนี้หน้าใสกว่าเดิมไหมคะ
ก็ใสดีนะคะ
หน้าเด็กกว่าเดิมเยอะทีนี้วันแรกที่ไม่อยากทำนะคือเจ็บ
หน้าไบรท์ ที่
กลัวเจ็บ
ตอนแรกคือกลัวเจ็บค่ะแล้วก็
กลัวเจ็บมาก
น่าจะบวมจะช้ำคือมันจะเป็นบวมเป็นสัปดาห์เลย
อันเก่าใช่ไหมคะนี่อันคืนเก่า
ใช่ค่ะครั้งแรกที่ทำนี่คือหน้ามันจะช้ำไปเป็นสัปดาห์เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่กล้าออกไปทำงาน
ถาวร อ๋อค่ะ
เราก็เลยชั่งใจในการทำที่ร้านนกแก้วนะคะว่าเราจะทำแต่ทีแรกดีไหม
อืม
แต่ถูกดึงแขนมาทำถูกบังคับแน่นอน
อืม ใช่บังคับแกเลยนะวันแรกคุณหมอทำเถอะค่ะเพราะว่าคิ้วคุณหมอสั้นมากแล้วไม่สวยเลยนกแก้วบอกตรงนะไม่มีปัญหาในเรื่องตังค์แต่ว่าคือกลัวเจ็บคืออันเก่าอ่ะอันเก่าที่เจ็บมากแกบอกมันบวมไปอาทิตย์หนึ่งแล้วแกไปงานอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ เจ็บมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องทำอยากทำมากแกบอกว่าเรื่องโหงวเฮ้งเรื่องอะไรมันก็ดีแหละที่สำคัญเนี่ยก็คือหน้าตาเรามันไบรท์ขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มันสวยขึ้นมีคนทักว่าไงบ้างคะคุณหมอ
ก็ดูแบบดูหน้ามันผ่องดีค่ะแล้วก็เหมือน มันเหมือนกับโชคดีในการที่เราเวลาคุยอะไรกับใครเจรจาต่อรองก็ดูดีขึ้นค่ะ
ใช่ไหม
และที่สำคัญเขาบอกว่าหน้ายิ้มตลอดเวลา
ใช่
เดิมทีน่าจะเป็นดุดุค่ะ
อ๋อใช่ไหม
ค่ะ
ควบคุมแบบว่าพยาบาลหรืออะไรง่ายขึ้นใช่ไหมคะใช่ไหมเพราะว่าทำไมเราถึงหน้ายิ้มเพราะเราสวย
ควบคุมง่ายขึ้นใช่ค่ะ ค่ะ
มีคนทักว่าสวยปุ๊บเนี่ยเหมือนคล้ายว่าใจเราชื้นเนาะ
ค่ะ
ถ้าคุยแบบเหมือนกุศโลบายอย่างนึงคือพอหน้าเรายิ้มเอ้ยคนสมว่าสวยอย่างเงี้ยเราก็ยังมีคนมาทักว่าสวยเราก็ยิ้มนะกลายเป็นว่างานการเราก็ไหลลื่นถ้ามีคนทักว่าทำไมหน้าเศร้าจังทั้งวันนะเครียด
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใช่ค่ะ
เครียดเนาะก็เลยว่าเนี่ยสำหรับคนที่ ทำคิ้วถาวรมาแล้วหรือเคยทำเจ็บๆมาแล้วนะคะฟังจากปากคุณหมอเองแล้วนะคะเจ็บไหมคุณหมอเจ็บไหมคะ
ก็เจ็บนิดหน่อยค่ะไม่มากถ้าบอกว่าไม่เจ็บเลยก็โกหกแต่เจ็บไม่มากค่ะแล้ว
นี่ค่ะ ใช่ มันไม่เหมือนถาวรใช่ไหมคะบวมไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่บวมค่ะที่สำคัญคือวันต่อมาก็ทำงานได้ปกติเลย
อ่า ไม่บวมเลยถามว่าไม่เจ็บมันเป็นไม่ได้มันจะจี๊ดจี๊ดเหมือนแบบแสบๆอะเนาะแสบๆนิดๆแต่ถ้าเจ็บเหมือนถาวรโอ้ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นกการันตีว่าไม่ใช่เพราะนกโดนมาสองอย่างแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เคยเห็นว่าทำมาสองอย่างแล้วเหมือนกันถ้างั้นวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะขอบคุณ
อยากให้คนทางบ้านรู้ว่าทำคิ้วมาแล้วที่เป็นถาวรแล้วเจ็บกับทำที่ที่นี่เป็นแบบสไลด์อันนี้เขาเรียกสไลด์3มิตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
มองดูเหมือนการเขียนคิ้วใช่ไหมคะมองไกลๆเหมือนการเขียนคิ้วแล้วสีสวยมากสีธรรมชาติไหมคะ
ค่ะ ธรรมชาติดีนะคะ
แต่เห็นที่อื่นเป็นยังไงคะมันจะดำ
ก็จะเข้มๆหน่อยค่ะ
เข้มๆดำๆเนาะคะแล้วทุกวันนี้กำลังฮิตคิ้วปิงกันที่เป็นเส้นดำๆเส้นๆน่ะหมอเห็นเยอะไหมคะ
เคยเห็นค่ะ
ใช่ไหมอย่างนั้นแบบว่าตอนนี้คือเขาทำเป็นลายเส้นกันแต่ว่าคนที่ทำเนี่ยคือพูดตรงนะคะคือบางทีการเรียนรู้หรือการทำเป็นเส้นเนี่ยการที่มันยุบตัวของแผลคุณหมอก็รู้เนาะมันจะยุบไม่เท่ากันนะถูกปะ
ค่ะ
เรากรีดเป็นเส้นเข้าไปเป็นเอามีดกรีดไปเงี้ยพอเราแห้งซ้ายขวาไม่เท่ากัน แต่ถ้าเป็นสไลด์อย่างเงี้ยมันแค่สไลด์บนผิวที่หมอรู้สึกใช่ไหมหนูสไลด์
ใช่ค่ะ
บนผิวแค่มันไม่ได้เอาเข้าไปในแบบเนื้อลึกๆอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันแห้งง่ายไม่เจ็บแต่ว่าปีสองปีต้องมาเติมแต่ก็โอเคนะดีกว่าไหมล่ะเผื่อแฟชั่นมันเปลี่ยนไปนะมันก็มาเติมใหม่ได้ขอให้สีมันสวยแบบมันสวยปีนึงมาเติม2,000คุ้มไหมน้องว่าคุ้มไหม
ค่ะ ดีค่ะ ก็คุ้มค่ะ
คุ้มเนาะแล้วไม่ต้องมานั่งเขียนคิ้วว่าคุณหมอเขียนคิ้วไม่เป็นด้วยใช่ไหมคะอาชีพหมอครูส่วนมากจะเขียนคิ้วไม่ค่อยเป็นกันมา
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาตอนเช้าไปทำงานค่ะก็
ไปเลย
การก็เร็วขึ้นไม่เกิน5 นาทีก็เสร็จแล้ว
ใช่ไหมคะไว้ก่อนนี่ต้องนั่งเขียนคิ้วแล้วก็ไม่ตรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ ถ้าใครสนใจทำคิ้วอะไรยังไงนะคะติดต่อมานกแก้วได้นะคะ 042932932 ค่ะหรือ 042180088 วันนี้พี่นกแก้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ